เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ 13 กันเลย ข้อ 13 นะคะ โจทย์ถามว่า ในการทำเกษตรกรรมของชาวกะเหรี่ยงแต่ละครอบครัว มีพื้นที่การเกษตร 10-15 แปลง โดยในแต่ละปีจะทำการเกษตรเพียงแปลงเดียวค่ะ แล้วย้ายไปทำในแปลงถัดไป โดยจะทิ้งพื้นที่ที่ใช้แล้วไว้ 10-15 ปี จนกลายเป็นป่าก่อนกลับมาใช้อีกครั้ง กระบวนการใดทางนิเวศวิทยาที่จะเกิดขึ้นในแปลงที่เคยใช้แล้วทิ้งไปค่ะ Choice 1 primary succession Choice 2 secondary succession Choice 3 serous succession Choice 4 autogenic succession และ Choice 5 นะคะ ecological succession สำหรับข้อนี้นะคะ กระบวนการทางนิเวศวิทยาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าดูจากช้อยแล้วก็คือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแทนที่ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบได้แก่ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ปฐมภูมิหรือ primary succession และการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทุติยภูมิค่ะ หรือว่า secondary succession นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องๆไปรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทั้ง2แบบนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตัวอย่างที่เขายกมาในโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบใดค่ะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ประเภทแรกนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ หรือเรียกว่า primary succession นั่นเอง ลักษณะสำคัญของการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมินะคะ ก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในสถานที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อนค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น หลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดค่ะ คือหลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดแล้วสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยตายไปหมดแล้ว มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิค่ะ โดยมีผู้บุกเบิกนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวก ไลเคนนั่นเอง บุกเบิกกอไก่นะคะ พี่เขียนผิดขอโทษทีค่ะ พวกไลเคนเนี่ยมันก็ จะเป็นผู้บุกเบิกสำหรับการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมินะ ก็คือมันจะ มีชีวิต ขึ้นมาเป็นชนิดแรกเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะค่อยๆมีพวกหญ้าไม้พุ่มไม้ยืนต้น แล้วก็จะมีพวกสัตว์เกิดขึ้นมา ตามมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิค่ะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า secondary succession แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่ ในสถานที่ที่เคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อน แต่ว่าถูกทำลายไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าค่ะ หลังจากเกิดไฟป่า พี่ตกคำว่าจากไปนะคะ หลังจากเหตุการณ์ไฟป่าหรือว่าเป็นการทำไร่เลื่อนลอย แบบนี้ก็ได้ สำหรับ secondary succession นะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บุกเบิกเนี่ยจะเป็นพวกหญ้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีไม้พุ่มไม้ยืนต้นเกิดขึ้นมา แล้วก็มีพวกสัตว์ต่างๆตามมานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่2แบบเนอะ primary succession และ secondary succession ทีนี้น้องๆรู้จักการเปลี่ยนแปลงแทนที่กันไปแล้ว เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลยค่ะ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเป็นการทำการเกษตรใช่ไหมที่ จะทำการเกษตร เพียงแค่ปีละ1แปลงเท่านั้นแล้วก็จะย้ายไปทำแปลงถัดไปค่ะแล้วก็ทิ้งพื้นที่ไว้เนี่ย 10-15 ปีเลยจนพื้นที่นั้นน่ะมันกลายเป็นป่าแล้วค่อยกลับมาทำการเกษตรใหม่อีกครั้ง มันก็เหมือนกับการทำไร่เลื่อนลอยใช่ไหม ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิค่ะก็คือมันเคยมีสิ่งมีชีวิตต่างๆมาก่อนแต่ว่า สิ่งมีชีวิตพวกนั้นเนี่ยมันถูกทำลายไปโดยการทำลายของมนุษย์ด้วยการทำไร่เลื่อนลอยนั่นเองเพราะฉะนั้น จากตัวอย่างนี้นะคะมันก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางนิเวศวิทยาด้วยกระบวนการ secondary succession หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมินั่นเองก็เลยตอบข้อ2นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ